วินาทีเราจะเสีย
ผมภูมิใจในใจลึกๆ ผมภูมิใจลึกๆเลยว่าพวกเราชั่ว
เรามาทวงถามว่าทำไม
ขึ้นวงกลมเหมือนเดิมนะคะจะได้เห็นทุกคนเลยเดี๋ยวเราแพลน
ฮาลาลไม่เสียภาษี ทำไม24 ปี
กระชับกระชับกันหน่อย
คุณบอกคุณไม่รู้เรื่องเลย ฟังแล้วตลก24 ปีไม่รู้เรื่องนี่แสดงว่าต้องลาออกแล้วนะ เอาเรื่องจริงนะ24 ปีเนี่ยภาษีเท่าไหร่ปีแสนแสนล้านคูณกันไปสิ
7%
แล้ว เมื่อจับได้แล้วไม่เสียภาษีแล้วต่อไปต้องเรียกภาษีย้อนหลังเรียกเสร็จปุ๊บจับเข้าคุก เรื่องจริงฮะ ผมจะเอาให้ได้เลย เรามีกฎหมายเราประชาชนภาคประชาชนเราจัดการได้ เราปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะมันโกงแผ่นดิน
ขอความเป็นธรรมให้เราด้วย
เผ่าพันธุ์คนไทยความเป็นธรรมต้องกลับมา 1,000,000%
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับที่ติดตามนะครับ องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปปสนะครับวันนี้เราได้ไป2ที่นะครับเมื่อเช้าเราไปกรรมาธิการคุ้มครองบริโภคช่วงบ่ายนี้เรามาที่สรรพากรนะครับสิ่งที่เรามาช่วงบ่ายนี้นะครับเรามาทำตามหัวใจนะครับของคนไทยพุทธทั้งแผ่นดินและคนศาสนาอื่นๆนะครับที่ไม่ได้นับถืออิสลามนะฮะเหตุผลเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราเดินหยิบจับอะไรในเซเว่นท่านผู้ชมครับ ท่านจะหยิบไมโลหยิบโอวัลตินหยิบเนสกาแฟหยิบคอฟฟี่เมทหยิบนมทุกยี่ห้อหยิบนมเปรี้ยวทุกยี่ห้อนะครับหยิบน้ำปลากะปินะครับแม้กระทั่ง
อาหารหมาอาหารแมว
น้ำเปล่า
น้ำอาหารหมาอาหารแมวนะครับช็อกโกแลตไอศครีมเด็กทุกอย่างอยู่ๆทำไมคนไทยคุณต้องมาเสียค่าฮาลาลหมด แล้วมันไม่ได้ติดฟรีเหมือนตาเจนะครับเก็บตังค์หมดครับแล้วไม่ได้เก็บถูกๆเก็บแพงกว่าอย.ฮะเป็น10 เท่าตัวเลย
เป็นร้อยเท่า
นะครับ
มันมีความสำคัญไหม
แล้วถามว่า มันไม่ได้ติดแค่ตัว2ตัวตอนนี้ลามไปถึง 170,000 กว่ารายการพวกเราซื้อไปน้ำตาเรา นองหน้ากันไปทำไมอยู่ๆเราต้องมาเสียค่าส่วยฮาลาล นอกจากเสียค่าส่วยฮาลาลแล้วนะครับภาษีไม่ได้จ่ายนะครับเข้าหลวงเข้ารัฐบาลไทยสักบาทหนึ่งนะครับซึ่งมันหมายความว่าไงประเทศไทยเรากลายเป็นรัฐอิสลามไปแล้วเหรอฮะถึงต้องการให้มาเอาเปรียบพวกเราคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศขนาดนี้เราได้เลยมายื่นเรื่องไว้ที่สรรพากรไว้ตั้งแต่วันที่13 มีนาคมนะครับซึ่งถึงวันนี้เนี่ยเกิน9 เดือนแล้ว ยังไม่มีคำตอบใดๆ แต่ยังดีหน่อยครับพอเราได้มาทำหนังสือติดตามทราบมาแล้วครับว่าเรื่องได้มีหน่วยงานธุรกิจนะครับนอกระบบตรวจสอบอยู่ แต่ไม่ได้ทำหนังสือแจ้งเราฮะมารู้จัก การที่ได้มีพูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยทำหนังสือติดตามครั้งที่1นะครับด้วยสิ่งที่เราต้องการให้ติดตาม4เรื่องคือ1 ตาฮาลาลเนี่ยไม่ได้เป็นเงินบริจาคแต่เป็นเงินจากการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นความหมายคือถ้าเป็นเรื่องศาสนาหมายถึงว่าอ้างเป็นศาสนาจะเก็บอะไรก็ได้เหรอฮะ จะเก็บยิบเก็บยับค่าปรับค่ารถค่า บางทีนะมีเสียค่าเครื่องบินด้วยฮะค่าพาหนะมาไปนั่งเครื่องบินมาแล้วผู้ประกอบการไทยต้องมาเสียค่าเครื่องบินให้ด้วยนะฮะเป็นค่าพาหนะก็มีผู้ประกอบการไทยเล่าผมฟังอยู่ต้องมาเสียค่าเครื่องบินให้กรรมการการสามมาตรวจ ขนาดเครื่องบินยังเสีย แล้วยังมีค่าที่ปรึกษาที่ต้องเสียทุกเดือนอีกเดือนละ 2,000 บาทนะครับ บางบริษัทจะมาเสียเป็นค่าปรับอีกเรียกเก็บกันเป็นร้อยล้านก็มี ไอ้อย่างนี้มันเรียกศาสนาเหรอจะแสดงว่าคุณอ้างศาสนาคุณจะเก็บอะไรก็ได้ใช่ไหม มันกลายเป็นอะไรเนี่ยประเทศไทยเราฮะ แล้วสรรพากรได้ตรวจไหมตรวจไปถึงไหนอย่างไร นะครับมันไม่ยุติธรรมต่อผู้ประกอบการไทยทั้งประเทศแถมโยนภาระทำให้สินค้าแพงขึ้นให้คนไทยส่วนใหญ่ประเทศต้องมารับภาระทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อปส.ถึงมาทำหน้าที่นะครับแทนคนไทยส่วนใหญ่ประเทศมาทำหน้าที่ติดตามนะครับ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการสอบถามนะครับให้ตรวจสอบก็คือรายจ่ายแหละครับเมื่อมีเงินรับมาเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆล้านต่อปีแล้วเนี่ยรายจ่ายได้นำไปใช้ทำอะไรบ้าง เคยมีทีมงานนะครับไปสอบถามสตง.ให้ตรวจสอบเงิน นะฮะ ตรวจสอบเงินผลปรากฏก็โยนไปโยนมานะครับสรรพากรก็โยนไปให้สตง.ผู้ตรวจเงินแผ่นดินพวกเราเองก็เคยไปยื่นสตง.ผู้ตรวจเงินแผ่นดินเรื่องก็ถูกดองครับสรรพากรสตง.ผู้ตรวจเงินแผ่นดินก็ไม่ตอบเลยกลับมาเหมือนกันครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าไม่สนใจเลยฮะไม่คิดจะตรวจเลยว่า เงินเป็นแสนแสนล้านเอาไปทำอะไร องค์กรอิสลามนะฮะเรื่องเกี่ยวกับฮาลาลที่อเมริกา เขายังตอบนะฮะคุณไปดูเอกสารได้ใน Google ฮะเขาตอบว่าเอาไปใช้สำหรับให้ผู้ก่อการร้าย ก็ยังระบุไว้ส่วนในเมืองไทยแหละครับ มีการเอาไปให้ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าถึงไม่กล้าตอบ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้สรรพากรช่วยดูเรื่องนี้แต่ถ้าอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานในการที่เช็คเรื่องของรายจ่ายก็อยากให้สรรพากรทำหน้าที่ไปประสานดูกับสตง.คุณเป็นภาครัฐเหมือนกันคุณต้องช่วยเงินของคนทั้งประเทศอ่ะ